สวัสดีค่ะน้องแพรรี่ เห็นข่าวก็เลยไม่กล้าไปเลยนะเนี่ยเขาขึ้นเขาคิชฌกูฏอ่ะ <laughs> เห็นข่าวแล้วไม่กล้าไปเลยเนี่ย ที่แบบรถคว่ำมา นะ บางทีก็ เร่งจะทำรอบไง ดิฉันเคยไป ตอนเป็นพระก็ไปตอนสึกแล้วก็ไป เร่งจะทำรอบไง แข่งกันทำรอบใครยิ่งทำรอบได้เยอะยิ่งอะไรก็ได้เงินเยอะมันเป็นช่วงกอบโกยนะนี่ต้องพูดตามตรงๆมันมีเรื่องของผลประโยชน์ธุรกิจใช่ไหมคะมันก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามันมีจริงๆแต่มันก็ต้องเข้าใจแหละว่าทุกที่มันก็เกี่ยวพันเรื่องผลประโยชน์เรื่องธุรกิจทั้งนั้นแหละมันมีเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่ามากกว่าเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของธุรกิจอะไรเนี่ยเรื่องของเงินที่มันจะได้ ทุกคนก็อยากได้ใช่ไหมไปขับรถแต่บางคนน่ะซื้อรถใหม่ได้เลยนะไปขับอ่ะคุณรู้ไหมคะ แต่ละปีเงินสะพัดเท่าไหร่ที่นั่นอ่ะ หลายร้อยล้าน คนที่เอารถกระบะที่เขาไปขับอ่ะสี่ล้ออ่ะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรรถอะไรนะ ที่มันขึ้นเขานั่นแหละ ออกรถใหม่ได้เลยนะ ปีหนึ่งอ่ะ ฉะนั้นน่ะเนี่ยเดี๋ยวเพราะความโลภของคนไงเพราะความโลภของคน เพราะความโลภของคนเนี่ย ความโลภมาที่หนึ่ง รถโฟร์วีลใช่ค่ะความโลภมันมาที่หนึ่งเรื่องอื่นมันก็เลยเป็นเรื่องรองแต่ที่จริงมันสำคัญกับความโลภเรื่องของรายได้ที่มันจะได้คือความปลอดภัย แต่อันนี้พูดถึงว่าส่วนใหญ่อะ เขาก็ อะไรอะถ้าพูดให้ความเป็นธรรมอะนะว่า มันเกิดอุบัติเหตุแค่คันเดียวไงแต่รถวิ่งมันหลายสิบใช่ไหม ก็แสดงว่าคันอื่นๆเขาก็ เช็คดีอะไรดีนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันมีบางคันที่มันแบบมันเกิดปัญหาเนาะ บางทีขึ้นเขามันต้องเช็คหลายอย่างนะคะคุณสภาพรถไหวไหมดอกยางนู่นนี่นั่น บางทีดอกยางไม่ได้อย่างเงี้ย มันลื่นอ่ะฝนมันตกไงคะแล้วบนเขาว่าฝนมันตก ดิฉันไปทีไรก็คือแบบ อะไรอ่ะ เจอฝนตลอดเลย ฝนตกข้างบนเขามันชื้นเนี่ยค่ะอากาศมันชื้นมันมีหมอก ฝนตกแล้ว ยางรถมันไม่ดีมันก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะเนี่ยก็เป็นอุทาหรณ์ว่าเนี่ยถ้าคนที่แบบจะมาแบบ ขับรถพาคนแสวงบุญขึ้นเขาอะไรนู่นนี่นั่นนะก็ต้อง ความปลอดภัยนะคะเช็คให้ดี มันจะได้ไม่เกิดแล้วมันพอมันเกิดเหตุการณ์นี้มันก็เสียความเชื่อมั่นใช่ไหม คนที่เขาจะมาท่องเที่ยวมาอะไรแต่ต้องยอมรับว่าปีหนึ่งมันแบบ มันก็สร้างรายได้ให้จังหวัดนะฮะจังหวัดจันทร์นะเรารู้เลยว่าอันนี้เอาหน้าขึ้นเขาแหละคนเยอะ มันกระตุ้นเศรษฐกิจจริงนะคนที่พงที่พักเอ่ยอะไรเอ่ย ใช่ไหม มันก็รายได้มันเข้าจังหวัดนั่นแหละแต่ก็ต้องช่วยกันรักษาชื่อเสียงนะรักษาชื่อเสียงจังหวัดนะคะอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีก ต้องแบบเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมา ผู้หลักผู้ใหญ่อะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดอะก็ต้องไป แบบเรียกความเชื่อมั่น ตรวจไม่ใช่ตรวจแค่รถนะต้องตรวจคนด้วย ไม่ใช่ตรวจแค่รถนะคะต้องตรวจคนขับด้วยพร้อมไหมอะไรไหม อยู่ในสภาพที่พร้อมไหม <laughs> คนขับก็ต้องพร้อมไม่ใช่จะเอาแต่ทำรอบอย่างเดียวไม่ได้ครับ กอบโกยอย่างเดียวไม่ได้ครับมันไม่คุ้มกับชีวิตคน อันนี้ดีนะเสียชีวิตแค่คนเดียวอะถ้าเสียชีวิตแบบ ทั้งคันเนี่ยโอ้โหตายเลย เงียบแน่ เขาคิชฌกูฏเงียบแน่ นะคะ อย่าให้มันเกิดอีกอันนี้พูดด้วยความหวังดีนะเป็นคนพูดด้วยในฐานะที่ตัวเองก็เป็นคนจันทร์นะเราก็เข้าใจว่ามัน ทุกคนก็อยากแบบมันเป็นช่วงที่มันทำเงินทำทองอะ แต่ว่าชีวิตคนสำคัญกว่านะคะความปลอดภัยสำคัญกว่า ชื่อเสียงความเชื่อมั่นสำคัญกว่านะคะ ก็หวังว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเนาะ เช็คสภาพรถกันให้ดี นะคะ หนู